รอยสี ปิ้น ไม่เข้าล็อกมันต้องลงไปอีกชั้นหนึ่งมันจะไม่อยู่อย่างนี้ ตัวนี้ผิดหนึ่งจุดนี่ เดี๋ยวพลาดไม่รื้อแล้วก็อีกจุดหนึ่งจุดนี้นะครับ จะมีรูนี่แต่รูนี้นะ สังเกตดี เพราะว่ามันเป่ามันตันรูนึง สังเกตนะ นี่ หนึ่งรู ฝั่งนี้ไม่มีรู นะครับ เพราะรูมันอยู่นี่ มันต้องอยู่อย่างนี้ ลักษณะใส่อย่างนี้ ให้รูตรงจะมีสองจุด นี่จุดหนึ่ง นี่จุดหนึ่ง มันต้องอยู่อย่างนี้แต่นี่เราใส่ตรงแค่รูเดียว คือรูนี้มาตรงนี้ และรูนั้นก็ปิดตาย เพราะเป่าลมเมื่อกี้เป่าลมมันไม่มาเพราะว่า มันเป็นอย่างนี้อันนี้มันมาอยู่ช่องนี้อันนี้อยู่ช่องนี้ เพราะไอ้จุดเนี่ยนี่จุดตำแหน่ง mark ตรงนี้พอดีเป๊ะเลย แต่ตรงนี้ไม่มีรู รูอยู่นี่ ก็หลังๆก็ปิดจุดนี้ ไอ้ตัวที่ว่าหักมั้งเนี่ย พออัดลมรู้แล้วมันไม่ดันอ่ะชุดนี้ไม่จับ แล้วก็ชุดคลัต ชุดคลัตอ้าว แล้วลูกสูบไปดันอะไร อันนี้ไม่ใช่อย่างนี้ เอ๊ะ อ๋อ นี่สุดอันนี้ นี้ให้หงาย ล่องขอบ หงาย ดูชุดนี้ ปินล็อกอะไรวะ คัด ดำหมดเลย ก็คงไม่มีแล้วมีแค่นี้มั้ง เดี๋ยววันนี้เสร็จเดี๋ยวส่งไปให้พรุ่งนี้ โอเค